ตัวอย่างลาลาเฮ้ยวันนี้กูได้ไปซื้อขนมร้านป้าแมวเหี้ยแหละ วันนี้กูกลับบ้านดีกว่า ลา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 ตกหลุม ใครก็ได้ช่วยด้วยที ตกหลุมปิ๊ม เฮ้ยวันนี้ดีมากๆเลยเดี๋ยวได้ดูทีวีโทรทัศน์เนี่ย ทีวีรายการโปรดมึงก็ไม่ดูไอสัตว์เอ้ยเอ้ามึงมาใหม่เนี่ย มึงมาดูทีวีไงอ๋อ เออมึงไปซื้อน้ำจิ้ม เออมึงไปซื้อขนมให้กูหน่อยสิอ่ะทำไมมึงไม่ซื้ออ่ะไปซื้อ เออกูไปซื้อก็ได้ ฮัลโหลเพื่อนๆเออหวัดดีมึง เอ้ยฉันอยากไปด้วยสิมึงต้องไปเหรอไอ้เหี้ยมึงไปแล้วมึงก็เรื่องแต่ขนมอะไรก็ไม่รู้แหละเว้ยงกจริงๆเลยไอ้เหี้ยเนี่ย เออเดี๋ยวกูไปนะ เออรีบไปรีบกลับนะ เดี๋ยวกูไปทำงานข้างบนก่อน เฮ้ยวันนี้จะไปซื้อของแหละ เฮ้ยป้าแมวขออาหารหน่อย เฮ้ย ไอ้กระต่าย อะไรอ่ะเพื่อน ใครมาวะไม่รู้สิ แน่นาย มีอะไรจ๊ะสาวๆโอ้ยมันพูดคำว่าสาวๆได้ มันเป็นแฟนกับกูแน่ไอ้เหี้ยถ่ายรูปก่อน เอ้ยมึงต้องถ่ายแหละ เออขอบคุณครับไอ้มานั่งคุยกันก่อนมึงอยู่ที่ไหนเนี่ยอ๋ออยู่บ้านพระสมุทรเจดีย์อ่ะโอ้โห นายมากับครอบครัวเลยเหรอ ให้มาซื้ออะไรอ่ะ ซื้อ ขนมไงอ๋อ ฉันมาเฝ้าร้านที่นี่อ่ะอ๋อ อ๋อโอเค อ่ะขนมที่มึงต้องการได้แล้วเอาไป เออแล้วคนนั้นใครอ่ะอ๋อเป็นเพื่อนลูกนี่บ้านอ่ะโอเคเดี๋ยวไปนะ ลาลาลา ลาลาวันนี้ไปซื้อของว้ายเฮียเฮ้ยใครก็ได้ฉันตกหลุมใครก็ได้ฉันตกหลุม เฮ้ยวันนี้ เฮ้ยมึงอะไรเหรอวะ อะไรมึงอะไรคนนั้นมันจะกลับบ้านเนี่ยกูรอตั้งนานแล้ว มึงก็ไปตามสิ อ่ะเดี๋ยวกูไปตามให้นะ เฮ้ยเฮ้ยนั่นมันบ่ออะไรเนี่ย เฮ้ยมึงช่วยด้วย ฮัลโหลเพื่อนเป็นไงบ้าง กูอยู่นี่บ่อ อ๋อมึงอยู่นี่บ่อเหรอเดี๋ยวกูเรียกกู้ภัยให้ไม่ต้องเอากู้ภัยแล้วเอาบันไดมาได้จ้ะ บันไดมาแล้ว โอ้ นาย ฉันบอกให้เอาสลิงไม่ใช่บันได เอาได้เลย อ่ะ เชือกมาแล้วค่ะ ปีนลงมาเซ โหย เอ้ย มาแล้ว โอ้โห ตัวมึงนี่มันเปียกสุดๆเลย ไปกินอาหารเปียกมาเหรอ อาหารเปียกบ้านมึงไอสัตว์ เออ ไปไปไป กินขนมด้วยกัน เอ้ย ฉันขอขนมด้วยสิ โอ้ยไม่ให้หรอก โอ้ หยิบผิดก็หยิบผิด อีนี่เนี่ย อื้อหือ สวัสดีค่ะ หนุ่มๆสาวๆ มันทำอะไรตรงนี้ ใครมึง ใครกูสาวสาว กูหล่อแล้วเนี่ย แหม หล่อหล่อล่ำล่ำเหมือนมาริโอ มาเวล หัวนมสีชมพู หัวนมสีชมพูมึงไอสัตว์ เอาด่ากูทำไมวะ เดี๋ยวกูไปแล้ว เฮ้ย มึงรอด้วย อ่ะ ใครมันบ่นตรงนี้น่ะ กูไม่รู้สิ เออ